อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีคลิปนี้สิมาเฮ็ดอีหยังคลิปนี้ไปได้หน่อไม้มาพี่น้องโอ้โหหน่อเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยหน่อยังใหญ่เลย เสียมาเฮ็ดหยังวะติข้อยสิมาแกงหน่อไม้พี่น้องแกงเปรอะหน่อไม้ใส่บักบวบนี่ได้บวบหอมมานำหน่วยหนึ่งบวบก็หน่วยบักใหญ่พี่น้องแล้วมีเห็ดนางฟ้านำเด้ข้อยใส่เห็ดนางฟ้านำเนี่ยหม้อบักใหญ่อุ้ยอย่ากลิ้งไปสิตะลูกหม้อบักใหญ่เลยสองหน่อคือสิแม่นไปลุยกันเลยระหว่างที่รอหน่อไม้ต้มรอว่าซั่นว่าโอ้ยรอระหว่างรอหน่อไม้ต้มมาเด็ดอันนี้ผ่ามึงเฮาผักนางตู่สิใส่เบิดกำเลยใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายหอมหลายถึงเขาแก่แล้วฉันก็จะรักใครจะทำไมถึงเขาแก่ไปจนเกินกว่าวัยน้องของพ่อ <laughs> โอ้ยเนาะสั่งซะเนาะสั่งข่อยซะเนาะงามันนี่เสียบก็ได้เด้นี่ข้อยเคยแล้วข้อยไปเสียบมาแล้วเดี๋ยวเอาไปเสียบอีกดีกว่าเนี่ยงาผักนางตูนี่เสียบติดเสียบติดผักคุณขานี่ก็เด็ดคือกันแต่ว่าต้องเด็ดดีๆถ้าเด็ดบ่ดีแล้วฮ้องเออในน้ำพุ่นน่ะอื้อสุดยอดน้ำน้ำหลายแซ่บหลาย <laughs> น้ำเยอะแซ่บเยอะเออเออโอ้ยบวบหอมนี่สิบ่เอาเปลือกออกพี่น้องถ้าเฮาเอาเปลือกออกนี่เวลาเพิ่นยุบลงไปแล้วเพิ่นสิบ่สวยเลยพี่น้องเพิ่นสิยุบแฟบแบบบ่สวยเลยจ้ะแล้วก็กลิ่นหอมเพิ่นก็สิบ่มีถ้าเฮาบ่ใส่เปลือกนำเฮาต้องใส่เปลือกนำเนี่ยฝานใส่ทั้งเปลือกแบบนี้คันอ่อนๆแบบนี้บ่ต้องห่วงพี่น้องยำได้ขาดปึ๊ดขาดปึ๊ดเนี่ยคันอ่อนๆแบบนี้นะหน่วยใหญ่ซื่อแต่ว่าบ่แก่พี่น้องนี่อ่อนดีๆขาวจั๊วะ สุดยอด <laughs> เหี้ย เบิ่งหน่อหน่อไม้หน่อว่าซั่นโอ้ยเนาะมาเบิ่งหน่อหน่อไม้ เดือดปุดๆบ่ต้มหลายน้ำดอกพี่น้องต้มน้ำเดียวต้มน้ำเดียวก็จืดแล้วจ้ะ เนี่ยน้ำเหลืองๆนี่คือน้ำขมเด้อนี่เด้อนี่เหลืองๆนี่ ต้มน้ำเดียวก็พอแล้วพี่น้อง อีกสักครู่อีกสักครู่ เด็ดผักไว้แล้วตำข้าวเบื่อได้บัดนี้ ตำข้าวเบื่อตัว ตำข้าวเบื่อไปพร้อมกันกับบักพริกเลยเด้อพี่น้องไม่ต้องบ่เสียเวลาหลายเที่ยว ข้าวเบื่อกับบักพริกใส่ไปนำกันเลย เทน้ำลงไปข้าวเบื่อจังบ่เป็นก้อน ข้าวเบื่อสูตรข่อยต้องละลายน้ำแบบนี้พี่น้อง อืมแล้วแต่สูตรไผสูตรมันเขาบ่มักใส่แบบไอ้ที่บ่ต้องละลายน้ำเนี่ยตำแล้วขวดใส่เลยมันเป็นก้อน ซิมเบิ่งว่านี่ ซิมเบิ่งว่ามันเซาขมไป ถ้ามันเซาขมแล้วเราก็ไปเปลี่ยนน้ำล้างน้ำเย็นเลย อืมจืดแล้วเซาขมล่ะ ใส่น้ำใบยะนางบัดนี้ น้ำใบยะนางนี่บ่ได้คั้นเองเด้อพี่น้องซื้อแบบสำเร็จมาเขาเจ้าขายถุงละห้าบาท ถุงละห้าบาทห้าบาท โอ้โห อืมกลืนน้ำลายแล้วบัดนี้ฮะงึดไหล เสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายได้ฟังฟังแล้วใจหายหัวใจน้องนี้แทบขาด <coughs> มาปรุงเลยเกลืออันนี้คือเกลือนะคะผงนัว ผู้ใดบ่กินผงนัวบ่ใส่ก็ได้ น้ำปลา เดี๋ยวจะมาเพิ่มใหม่เดี๋ยวมันจะเค็มหัวแมงวันมาตอมปลาแดก น้ำปลาร้า น้ำข้าวเบื่อกับบักพริกที่ตำไว้ จวดจาดเทบึ้ม โอ้ยเกือบลืมลูกโดดพี่น้อง เกือบลืม ใส่บวบหอมลงไป ใส่เห็ดนางฟ้าป๊าดเครื่องขึ้นแน่นแท้ แกงหน่อไม้หม้อนี้เครื่องแน่นคัก เต็มหม้อโอ้โห สุดยอด มา ซิมกันนะบัดนี้ โอ้โห น้ำลายแตกได้กิน <laughs> แมงวันก็หลายหลายแมงวันได้กินปลาแดกนัว ซิมซิมซิม อืม อืม แซ่บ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  โอเคเลย ใส่ผักคุณขาบัดนี้ ใส่ผักคุณขาลงไป คุณขาผักนางตู่ โอ้ เครื่องแน่นคัก เต็มหม้อหม้อกอก พู้น กินมะขากับผักนางตู่ หอมห่วยๆเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บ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  สุดยอด สุดยอด เต็มหม้ออีหลีอีหลอ เต็มกระดอกกระเดี้ย น้ำบ่หลาย น้ำพอจุจุ น้ำพออุจุอิจิ อื้อหือ หมู่เจ้าได้กินผักขาบ่พี่น้อง โอ้ยนั่นซูมกล้องอีกแล้ว ได้กินผักขาบ่จ้า ได้กินผักขาบ่พี่น้อง ขาหอมหวนๆเลยพู้นน่ะ โอ้ย สุดยอดอีหลี พู้นน่ะ อื้อหือ พู้นน่ะพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ ปิดไฟปิดไฟ เดี๋ยวผักสิยุบแรง อืม นั่น โอเค สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย มาเด้อบัดนี้ผู้ใดสิซดแกงหน่อไม้ร้อนร้อนนำข้อยพู้นน่ะ พู้น พู้น ซดร้อนร้อน ข้าวเหนียวปั้นคำใหญ่ใหญ่บัดนี้ สุดยอด โอ้ย บ่อยากเว้าเลยจ้า ไปไปไป